วันนี้นะครับเป็นกล่องของ JIB ต้องบอกว่า JIB เนี่ยผมเคยสั่งของของเขานะ ตอนนั้นสั่ง Linksys V-Loop นะเขาส่งเร็วมากนะ สั่ง4ทุ่ม5ทุ่มมาแล้ว อันนี้เป็นพัดลมนะครับ เป็น Silent Wing นะครับของยี่ห้ออะไรนะ มันเขียนว่า Be Quiet นะครับ คือผมอยากได้พัดลมที่เงียบๆอะครับ เอามาเปิดเป่าที่โต๊ะทำงานแล้วก็เป่าตัว MacBook ของผมด้วยนะ เพราะว่าช่วงหลังๆนี่มันร้อนมากเลยนะครับ อันนี้เลยสั่งตัว Be Quiet ตัวนี้มานะครับ ชื่อมันก็น่าจะเงียบนะ แต่ผมก็ไม่รู้จักยี่ห้อมันหรอกนะครับ ก็ลองซื้อมาดูว่ามันจะเงียบไหมนะครับ ราคาก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว 140มิลลิเมตรตรงนี้นะครับ เป็น High Speed นะ กล่องนี้ก็ดูพรีเมียมมากนะ นี่เปิดลองมาเปิดมาดูข้างในนะครับ มันก็มีส่วนที่เป็น accessory มาให้ แล้วก็ตัวพัดลม จริงๆแล้วมันเป็นพัดลมสำหรับติดเคสคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้เอามาติดเคสนะครับ อันนี้ลองเปิด accessory ดูนะครับ ก็จะมีตัวเป็นลักษณะของฐานรองนะ แล้วก็มีน็อตมาให้ แล้วก็มีตัว pin นะครับที่เอาไว้เสียบกับตัวพัดลมนะครับ อันนี้ข้างล่างก็จะมีส่วนของ manual เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นพัดลมหน้าตาสวยงามอย่างนี้ผมชอบนะ สีดำสวยเลย ถ้าเอามาติดเคสเนี่ยแต่ผมไม่ได้ติดแต่งเคสคอมพิวเตอร์มานานแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะครับ อันนี้เขียนว่า be quiet นะครับ silent นะครับ ลองหมุนดูก็ลื่นดีนะครับ ลื่นดีแต่ไม่ถึงกับลื่นสุดหรอกครับ มันก็จะมีเนี่ยหมุนปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็หยุดบ้างนะครับ ก็เหมือนมีล็อกของมันอยู่นะครับอันนี้ก็ได้ตัวพัดลมมา เดี๋ยวถัดไปเนี่ยผมจะแปลงร่างให้มันเป็นพัดลมที่เสียบ USB ได้นะครับ แผนการของผมก็คือว่าจะเอาเจ้าตัวนี้มาไว้ใต้ฐานรองตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เวลามันร้อน อันนี้ที่ได้มาเนี่ยผมสั่งเป็นแบบ 3 พินนะก็คือว่าปรับ speed ไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่รู้จะทำทำไมนะครับ แล้วก็ผมแผนของผมก็คือจะเอามาเสียบกับตัว 3 พินตรงนี้ แล้วก็ตัดสายด้านนู้นออกนะครับ ผมมีวงจรนะครับ เปลี่ยนจากไมโคร USB นะครับ แล้วก็ปรับกระแสปรับโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อออกมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นผมตัดหัวด้านนี้ออกก่อนนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ทำงานอิเล็กทรอนิกส์มาพักใหญ่ๆแล้ว อุปกรณ์นี้ก็ไม่คมนะครับความฝีมือในการบัดกรีอะไรต่างๆ นี่คือเรียกว่าไม่เนียบเอาซะเลยนะครับ แล้วก็ตัวปอกสายไฟนี่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ใช้คัตเตอร์ปอกเอานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันราคาไม่กี่บาทเองนะครับ หลัก10ผมเลยสั่งมา4ตัวนะ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นรับ Micro USB เข้ามานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับจูนโวลต์ได้นะครับ จาก 5 จนถึง 10 กว่าแหละผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ เป็น output ออกไป นะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยนะครับ มันรับที่ 12 โวลต์นะครับ แต่ USB เราเนี่ยมันออกที่ 5 โวลต์นะครับ วิธีทำก็คือว่าผมก็จะเอามิเตอร์นี่แหละครับ วัดไปก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันอยู่ที่ แรงดันมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่ 10 กว่าๆนะครับ เราก็แค่เอา ตัวไขควงนะครับ ไปปรับ นะฮะ ไปปรับตรงสีฟ้าตรงนั้นแหละครับ บิดให้มัน ใกล้เคียงหรือว่าเป็นค่า 12 โวลต์ตรงกับที่พัดลมต้องการ นะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าผม บันทึกอยู่ด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อีกด้านหนึ่งผมก็ต่อตัว USB เข้ามานะครับ อย่างที่เห็นในรูป พอได้ 12 โวลต์แล้วนะครับ มันก็จะเป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับเอาไปเชื่อมต่อกับ ตัวพัดลมแล้วครับ อันนี้ปรับแรงไปหน่อยนะ ก็ปรับกลับมาให้อยู่ที่ 12.00 แหละ ให้นิ่งที่ตรงนั้นให้ได้นะ อีกนิดนึง โอเคนะครับ ล้นไปอีก ปรับใหม่ ปรับใหม่ นะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้ว ขึ้นอยู่กับความนิ่งของมือของเราอะนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวจับที่วัดแล้วก็การปรับนะครับ 12 พอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อกับ ตัวสายที่เราตัดมานะครับ อันนี้เราปลั๊กกับพัดลมไปก่อนนะ คราวนี้เนี่ยมันเนื่องจากมันมี3พิน มันมี3เส้นนะ แต่ output จาก ตัววงจรเนี่ยมีแค่2นะครับ เนี่ย 12 โวลต์นะครับ 0.5 แอมป์นะครับ เราก็ต้องมาเดากันก่อนนะครับ ผมเดาว่าบวกเนี่ยคือสีเหลืองแน่ๆ นะครับ แต่ดำเนี่ยสายไหนนะครับ ดำเนี่ยเส้นไหนนะครับ ผมก็เทส2เส้นเนี่ย พบว่าก็จะมีเส้นหนึ่งที่ทำให้หมุนนะครับ อีกเส้นหนึ่งมันไม่หมุน ตัวพัดลมตัวนี้มันไม่หมุนสวนทางนะครับ คือเรา ป้อนไฟกลับขั้วเนี่ยมันไม่หมุน หมุนกลับด้านนะครับ คิดว่าน่าจะมีวงจรข้างในอยู่นะครับ ที่จะทำให้มันไม่หมุนกลับ คราวนี้ก็มาเริ่มบัดกรีเลยหลังจากเรารู้ว่าเป็นเส้นไหนแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อลงไป จริงๆผมควรจะ แหย่สายไฟลงไปก่อนนะ แล้วก็ ค่อยบัดกรี อันนี้ลืมนะครับ ทำไปดูหนังไป นะครับ คราวนี้งานยากเลย นะครับ ก็ แบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีกล่องก็หากล่องมาใส่นะ มันก็จะได้เป็น พัดลมเนี่ยต่อ USB ได้แล้วนะครับ ลองเปิดไฟดูเสียบปลั๊กก็ หมุนได้เรียบร้อยนะครับ หมุนแรงด้วยนะครับ พอเราทำให้มันสามารถเสียบ USB แล้วก็หมุนได้อย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถที่เอาไปวางใต้ฐานก็ได้นะครับ หรือเดี๋ยวผมตั้งใจลองทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาไป หนีบกับที่จับ iPad นะครับ แล้วก็เป็นพัดลมตั้งโต๊ะเงียบๆแรงๆนะครับ อันนี้ก็คือไอเดียผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับสำหรับพัดลม ที่มีอยู่นะครับ